ตามกัน นี่เป็นพริกนะคะกำลังจะติดดอกเลยค่ะนี่ค่ะติดช่อนี่ค่ะติดเลยค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะ จะมีเสียงดังหน่อยนะคะพอดีข้างสวนเขากำลังใช้ รถ ตักดินไถดินนะคะนี่นะคะติดแล้วค่ะ ดอกเขาจะได้ติดแล้วก็ติดเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะมีสวนข้างบ้านนะคะวันนี้เราจะมาทำปุ๋ยนะคะเป็นปุ๋ยเร่งด่วนแบบไม่ต้องหมักนะคะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลามีเวลาน้อยหรือพื้นที่น้อยนะคะเช่นระเบียงบ้านระเบียงคอนโดหรือข้างบ้านมีพื้นที่น้อยตัวเนี้ย ก็จะเหมาะนะคะเพราะว่าเราใช้นิดเดียวแล้วก็เก็บของไม่เยอะนะคะไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรด้วยนะคะ ตัวนี้จะเร่งดอกเร่งผลนะคะทำให้ผลติดดีดอกติดดี และก็ยังไล่แมลงกันเชื้อราด้วยนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเอ่ยก็จะมีผงชูรสนะคะซึ่งผงชูรสเนี่ยจะเป็นตัวที่เร่งดอกเร่งผลทำให้ดอกติดเยอะติดดีนะคะ เพราะว่าผงชูรสมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะซึ่งตัวนี้แหละค่ะ มีโปรตีนนะคะทำให้พืชผลติดดอกติดผลได้ดี กระปุกนี้เป็นกระปุก ผงชูรสนะคะที่เราแกะเรียบร้อยนะคะเพื่อสะดวกในการใช้งานเนาะเพราะเราใช้ค่อนข้างจะเยอะก็เลยใส่กระปุกไว้ ตัวนี้เป็นน้ำส้มควันไม้นะคะน้ำส้มควันไม้ตัวนี้ ที่ว่าจะใช้พวกกันเชื้อรานะคะไล่แมลงนะคะตัวนี้เราใช้แค่2อย่างนะคะกับแค่น้ำ1ลิตรค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็เอา เดี๋ยวนะคะผงชูรสเนาะ ใส่น้ำแล้วก็ละลายให้นะคะผงชูรสใช้1ช้อนชานะคะ1ช้อนชานี่นะคะ แล้วเราก็คนให้ละลาย การที่เรายังไม่ได้ใส่น้ำส้มควันไม้เพราะว่าจะได้เห็นนะคะว่าผงชูรสละลายหรือยังนะคะ ละลายแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มควันไม้1ช้อนชาเช่นกันนะคะ นี่นะคะเมื่อ ผงชูรสละลายแล้วนะคะเราก็มาใส่น้ำส้มควันไม้นะคะ1ช้อนชาเนาะก็คือเท่านี้ค่ะ เป็นช้อนโยเกิร์ต ที่เราซื้อมาแล้วเราก็กิน เก็บช้อนไว้ใช้นะคะ แม่ร่วง ตัวนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองนี่นะคะเมื่อผงชูรสละลายแล้วแล้วก็ ตัวน้ำส้มควันไม้เข้ากันได้ดีเราก็จะมาใส่ฟ็อกซี่นะคะเพื่อเราที่จะได้ไป ฉีดสเปรย์กับต้นไม้นะคะ1ลิตรพอดี เสร็จแล้วค่ะง่ายมากแป๊บเดียวใช้เวลา ไม่ถึง1นาทีก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับปุ๋ยเร่งนะคะ เร่งด่วนจริงๆสำหรับการใช้งานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะ นี่เป็นมะลิแล้วนะคะ เขาก็จะฉีดนะคะ ฉีดเลยค่ะ ฉีดไปเลย นี่นะคะกำลังออกดอกเลย อันนี้เป็นกุหลาบนะคะกำลังแตกช่ออ่อนเลยค่ะ ฉีดเลยค่ะบำรุงเขาเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ กุหลาบเหมือนกัน แตกแขนงเยอะมากเลยค่ะแตกยอดแตกดอก แตกยอดเพียบเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวสักพักคงแตกดอกแล้วค่ะตัวนี้ออกข้างล่างข้างบนเลยนะคะ ฉีดเลยค่ะ